สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สกูสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาสอดนาพี่น้อง สิพากันเข้าป่าอันไปหาเลาะเบิ่ง เฮ็ดฮ้อนแหละพี่น้องบ่ฮู้สิได้เฮ็ดอิหยังแหน่หรือว่าบ่ฮู้ว่า เฮ็ดหยังสิออกหรือบ่เนาะหารุ่นทาส้มนำกันเนาะมื้อนี้ก็ไปกับบ่าวจอนนะพี่น้องหาบ่าวจอนเป็นมือกล้องให้เนาะไป มานายามใดก็ใส่กรุ๊ปอีเหียนตัวนี้นะพี่น้อง
สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง เป็นกล้องแห่งซัพพอร์ตพี่น้องมาเนี่ย พากันออกมาหน้าพี่น้อง หุบลูกหุบเต้าออกมาหน้าเนาะมื้อนี้
ดอกดาวเรื่องนี่ก็กำลังจะดอก แค่ว่าไก่ลงกินข้าวเจอ ไปหาเข้าโคกเข้าป่านี่พี่น้อง เฮ็ดปวกออกแต่หัดอันคอยบ่จักหม่องหาเนาะปล่อยเฮ็ดปวกรอบดีจักมันออกหม่องใดก็บ่ฮู้นะ อันคือสิบ่ได้ดอกเฮ็ดปวกพี่น้องหาหรอกเฮ็ดอย่างอื่นเนี่ยว่ามันออก ได้สักข้อแกงหนึงก็เอาเนาะ บ่ได้กินแต่เฮิงเลย หกเลยขันมา เข้าออกไปเลยพี่น้องเอ้ย แล้วง่ายจะเฮิงเขาบอกว่าดำสักครั้ง เข้าหน้าโน้นออกไปเลยเข้าดอน เบิ่งก็คือว่างามอยู่นะ คือว่าพอได้เกี่ยวอยู่มีห่วงใหญ่อยู่
แต่พวงใหญ่ๆเนาะถ้าเบิ่งแบบมันสุกกว่ามันสิออกมาเป็นแบบใด โอ้ยน่าพี่น้องนี่ ยังบ่ทันออกยังรีบเลย ย่านแต่เป็นแบบนี้แหละพี่น้องนี่
แต่ละปีเสียหายยังเป็นนั่นนี่แหละ
ย่านแต่มันรีบมันบ่ เป็นหมากเป็นหน่วย
บักดำบักขาว ง่ายบ่งัว
บ่ง่ายแล้วเราเราง่ายนะ
มันอิ่ม นมกับ โกโก้นมกับช็อกโกแลต
งัวก็มีตัวใหญ่
เฮ็ดหยังก็เก็บเบิดพี่น้องเพราะว่ากินเองกินเองได้เลยกินทุกอย่างเนาะ เฮ็ดอันหน้าแดงหรือว่าเฮ็ดก่อเขาเจ้าเอิ้น ไม่ต้องพกไปบ่เห็นมัน อาจจะพอได้แกงอยู่มั้งเก็บไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าอยู่หั่นแหละพามาเบิ่งกันก่อน ใส่เสื้ออยู่หน้าเฮ็ดหยังอยู่หนุ่งอีกก็เซียวคอจุ่มหายแล้ว ยันเก็บ เสียดายช่วงเฮ็ดละงูออกนะข่อยบ่ได้มานา ปลาเข้ามาเนี่ยนะนี่ กับแป้ง กับแป้งให้กันแดง เฮ็ดหน้าเลิกเฮ็ดทงเฮ็ดผ่านบ่มีบ่ ดอกแข็ง เอาเป็นแถวนี้กันนะ หน่อยออกดูจัง สิเป็นตาอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ทำเฮ็ดมันบ่ออกก็บ่อันนี้ได้ บ่พอแล้ว เฮ็ดบ่พี่ทุกคน ทำเฮ็ดเผิ่งมันออกมันต้องเฮ็ดนะ ดอนดอนเฮ็ดเผิ่งออกแบบนี้ ลูกนะอ่ะอ่ะอ่ะ ช่วงมันบ่ออกแล้วพี่น้องเฮ็ดหยังก็บ่มี ช่วงมันออกว่าหันวังบ่เฮิงนี่เฮ็ดอัน เฮ็ดละโงกเฮ็ดหยังก็ออกค่ะแต่ว่าค่อยบ่ว่างมาแล้วบ่ได้มาเนาะ เฮ็ดทำพานกำลังเริ่มออก ในกระตาเฮ็ดช่องสำดอกหมุนบ่แล้วบ่จัก ดอกไปเรื่อยๆบ่มีก็บ่บ่ได้ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง อย่างน้อยๆก็ฮู้ว่า มันมีหรือบ่มีเนาะ เฮ็ดกระแป้ง เฮ็ดกระแป้งกับเฮ็ดละหมากมันออกอยู่มันทำบ่ได้ เฮ็ดอันนี้ออกตลอดนะ งมไปเด้องม เปลี่ยนแผนพี่น้องเพราะว่าเลาะเลาะเบิ่งเฮ็ดมันบ่ออกเนาะบ่เป็นตาสิได้ก็เลย มาเอาหญ้ารีแพพี่น้องเพราะว่ามานามื้อนี้ก็ตั้งใจมาเอานำเนาะ ตั้งใจมาหาหญ้ารีแพพร้อมนะ ก็เลยว่าเออเลาะเบิ่งเฮ็ด แล้วก็มาหาหญ้า เลาะเบิ่งว่าบ่เห็นเฮ็ดแล้วก็มา หาหญ้าเลยพี่น้องเอ้ย แถวนี้ก็มีลายอยู่นะ หญ้ารีแพก็ได้ป่าหก เอาเพื่อให้แม่น้องแพ้วเพิ่นเลยเนาะ ข่อยกะ เดี๋ยวนี้ก็กินน้ำธรรมดาบ่ได้ต้มกินได้พี่น้อง นอกจากเวลามื้ออยากต้มก็ต้มมันบ่ค่อยได้ต้มดอกเดี๋ยวนี้ แถวนี้ก็มีลายพอสมควรอยู่ได้พี่น้อง ข่อยหาเมื่อบางหันเป็นกระตาแต่เฮิงบางหันบางข่อยอยู่นา ผูกเป็นกอเป็นกออยู่ เบิ่งข่อยขับมาหูดไปถ่ายอยู่นี่เด้อ อุ้ย ตกใจไปหมดเลยคิดว่ากระบงเฮ้ย มันอยู่หก ของดีจากป่าธรรมชาติพี่น้อง อีอันดึงเมื่อละลายเนี่ยเนาะ บอนบ่มีกับบ่มีได้พี่น้องอันนี้ก็มันบ่ได้มีทั่วไปได้เนาะ ถึกถึกบอนมันมีก็มีได้ น้ำเกาะนี่เด้พี่น้อง เอาต้มกะซ้ำนี่ก็ต้มได้ สองหม้อสามหม้อนะมันก็จืดก็เปลี่ยนใหม่ มีแม่นไหมล่ะ ตัวได้ค่อยคาดดึงเขาก็บ่ดึง กกน้อยมันก็ลายอยู่นะแถวนี้ เขาห้าเลือก บ่อึดคะแนนดุพี่น้อง คะแนนดุดึง กกใหญ่กกน้อยบ่อึดบ่ยาก น้ำมันนี่หอมแท้หอมหอมเหลือง หาของป่าพี่น้องมัน บ่ได้แล้วหนึ่งก็หาแล้วหนึ่งบ่สิหาหยังเนาะ ยังบ่พอเลย เอาละลายเถอะ นี่เด้พี่น้องต้นมันก็สิเป็นแนวนี้แหละเนาะ เขาถอนเอาทั้งหากมันนี่ น้ำมันก็สีเหลืองอ้อยๆอยู่ อยู่ห้วยมันยุ่งหลาย มันก็ต้นงามๆมึง งัวงัวควายบ่กัดใบมัน พอเลยพี่น้องวัน บ่ได้หยัดลงบ่ได้เต็มกระตาหรอกพี่น้องบ่ได้หยัดแน่นมันนี่เนาะ ทำนี่ก็ได้ลายกำตัวพอเลยพี่น้อง เมื่อเหลี่ยใบตายใบแห้งมันออกล่างละลายน้ำให้ดินมันออก ก็สิพากันเมื่อกันแล้วพี่น้องเอ้ย ลอดหัวข้ามหัวก่อน ข้ามไปนี่แหละข้ามอีกตัวนะลงห้วยเนาะ คุ้มค่ากับการมา พอได้อย่างหนึ่งก็หาอย่างหนึ่งพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปสมุนนะป้อน้ำนี่น้ำสอบเป็นจุกลูกเนาะ บนอัน จุดผดจูบปลา วางสูบน้ำเส้นห้าวหัน เฮ็ดกับบ่ได้ซ้ำเลาะเบิ่งกับบ่เป็นตาก็เลยมาเอาหญ้ารีแพแทน กะความตั้งใจก็คือแบบ มาหาให้คุ้มค่านะมันบ่ได้แล้วหนึ่งก็เก็บหนึ่งปะ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว รอดหัวก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง
นี่เด้อพี่น้อง